สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ คิงคองบิ๊กคาร์ เช่นเคยนะคะ รถยนต์มือสองนะคะ ของสมุทรสาคร ของเรานะคะอยู่ติดกับแมคโครมหาชัยนะคะ สมุทรสาครนะคะ อยู่เส้นถนนเอกชัยเลยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปชม รถกระบะนะคะ ของ Toyota กันว่าของเรานะคะ ตอนนี้เหลือคันไหนตัวไหนอยู่บ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันแรกกันนะคะ คันแรกแอดขอพาไปดูตอนเดียว ตอนเดียวของเรายังอยู่สองคันนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนเดียวรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง มาเริ่มที่ Toyota สองคันแรกก่อนนะคะ จอดอยู่คู่กันเลยสำหรับตอนเดียวของ Revo นะคะคันนี้ ภายนอกก็จะเป็นแบบนี้ Toyota Revo นะคะ ตอนเดียวเป็นปีสอง ราคาก็จะลดลงมาแล้วนะคะ ลดจากราคาป้ายลงมาทุกคันนะคะ โปรโมชั่นของเราเดือนนี้ลดลงมาให้สองหมื่นนะคะ พร้อมกับจ่ายค่างวดให้ลูกค้าที่มาออกรถ ที่บิงคิงคองบิ๊กคาร์ของเรานะคะหนึ่งงวดกันไปเลย สำหรับสองคันนี้ตอนเดียวนะคะ ของรีโวตอนเดียวก็จะตกผ่อนอยู่ที่ นะคะ กลางๆนะคะ เป็นปี สองพันสิบห้า ลูกค้าที่สนใจนะคะ หาตอนเดียวไปวิ่งงานหรือว่าจะเอาไปต่อตู้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้ ผ่อนแค่ หกพัน กลางๆเอง ของเรามีให้เลือกสองคันนะคะ เป็นปีเดียวกันเลย ตัวเดียวกันเลย ต่อไปไป Toyota อ่า ตัวต่อไปนะคะ คันนี้เลยข้างหน้าแอด ตัวนี้เป็น Revo นะคะ Prerunner เราให้ดูโฉมภายนอกกันก่อนนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ ที่หน้าจอก็อาจจะครึ้มๆมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่า ฝนฟ้า สภาพอากาศเหมือนจะใกล้จะตกแล้ว ตัวนี้นะคะ Hilux Revo นะคะเป็นตัว G นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ มาให้พร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่สวยๆกันเลย สำหรับคันนี้ราคาเหลืออยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าที่สนใจเป็นรุ่นตัวท็อปนะคะเป็นตัว G Prerunner ตัว G เครื่อง สองพันสี่ นะคะผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาทเองสำหรับลูกค้าที่สนใจก็เหมือนเดิมค่ะเข้ามาดูกันได้นะคะถ้าใครไม่สะดวกเข้ามาดูนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมและรายละเอียดนะคะทางช่องแชทเพจของเราได้เลยก็จะมีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่นะคะ ของเราก็จะเริ่มตอบคำถามกันตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่ทุ่มกันนะคะทางเพจ มา Toyota นะคะกระบะ Toyota คันต่อมาก็จะเป็น Hilux Revo เช่นกันค่ะ คันนี้ก็มาพร้อมกับทะเบียนสวยๆกันนะคะ คันนี้ก็เป็น Smart Cab นะคะเครื่อง สองพันสี่ ตัว E นะคะ Prerunner เหมือนกัน สำหรับคันนี้นะคะไมล์วิ่งน้อยมากไมล์คันนี้อยู่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด แต่ไมล์ยังวิ่งน้อยมากของเรารับประกันนะคะเป็นไมล์แท้ เราไป Toyota คันต่อไปกันดีกว่านะคะ Toyota คันนี้นะคะ สีขาว Toyota Hilux Vigo นะคะ ตัวนี้เป็นวีโก้แชมป์นะคะ สำหรับตัวนี้เป็นตัว G เป็น วี เอ็น Turbo นะคะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ถือว่าคุ้มนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่มาออกรถกับเราในช่วงนี้ก็โคตรคุ้มนะคะลดให้ สองหมื่น บาทนะคะคันนี้ตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กลางๆเท่านั้นนะคะสำหรับ Toyota Hilux Vigo Champ สีขาวปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ ใหม่มาก ก็ใครที่ว่างๆก็ คุยกับแอดเราได้นะคะตอนนี้แอดเราว่างนะคะ สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้ คันต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะคะ สี่ประตูเครื่อง สามพัน นะคะตัว G นะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมตัวนี้นะคะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ Prerunner เกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ เป็นตัว G ราคาลดลงนะคะปี สองพันสิบสี่ คันนี้เหลือคน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าที่สนใจรีบมาจับมาจองกันได้นะคะสำหรับอา Toyota Hilux Vigo Champ สี่ประตูคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ตกผ่อนอยู่แค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็ยังแถมค่างวดให้อีกหนึ่งงวดนะคะสำหรับราคาที่แอดเอามาให้อ่าเอามาเป็นตัวอย่างยกมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะของเราแถมประกันให้แล้วฟรีทุกค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าดำเนินการนะคะ เราไปดูที่ Toyota คันต่อไปกันดีกว่าค่ะ วันนี้แอดขอเอากระบะล้วนๆก่อนนะคะสำหรับ Toyota คันนี้น้องใหม่นะคะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ ตัวนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี นะคะ วี เอ็น Turbo สีขาวปี สองพันสิบห้า ราคาป้ายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน แต่เฮียเราลดให้นะคะ โปรช่วงโปรจะเหลือ สี่แสนหนึ่ง หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็จะตกผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน เจ็ดพัน นิดๆ เท่านั้น มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ของ ที อาร์ ดี สวยๆกันเลย พร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะคะ หนึ่งชุด สำหรับช่วงนี้นะคะกับ สถานการณ์ โควิด มีรถไว้ใช้นะคะถือว่าปลอดภัย ไม่เสี่ยงกับการติดเชื้อนะคะ คันนี้ก็จะตกผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น เราไปดูที่อีกคันนึงเลย ขอทิ้งท้ายไว้อีกคันนึงสำหรับวีโก้แชมป์สีเทา สำหรับวีโก้แชมป์สีเทาคันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ ปี สิบสองจุดสิบสาม จากปกติราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพัน หกพัน นิดๆหน่อยๆ เท่านั้นเองค่ะสำหรับวีโก้แชมป์คันนี้สีเทา เป็นตัว E เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ สำหรับทุกคันที่ คิงคองบิ๊กคาร์ ของเรานะคะ ฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์ ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการนะคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิตนะคะ หรือว่าเครดิตไม่เสียนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทเดียว สำหรับลูกค้าที่เอกสารครบนะคะ ไม่ต้องจอง เข้ามาจัดได้เลยค่ะ ขอย้ำอีกทีลูกค้าที่เอกสารครบนะคะ ไม่ต้องจองเข้ามาจัดกับเราได้เลย ส่วนรายละเอียดเรื่องเอกสารนะคะ แต่ละอาชีพของลูกค้าสามารถสอบถามมันเข้ามาได้ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ส่วนสุดท้ายนี้แอดขอฝากไว้ด้วยนะคะ คิงคองบิ๊กคาร์ของเราอยู่เส้นถนนเอกชัย ติดกับแมคโครมหาชัยสมุทรสาครเลยรั้วติดกันเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่เรากันได้ ที่เต็นท์เรานะคะ ปลอดภัยนะคะฆ่าเชื้อนะคะ รับรองไม่มีนะคะ ผู้ที่ติดโควิดอยู่แน่นอน นี่เลยป้ายแมคโครนะคะ อยู่ติดติดกันเลย และรั้วของเรานะคะ ก็จะอยู่ติดกับแมคโครมหาชัยเลยนะคะสำหรับผู้ที่ไม่เคยมานะคะ สามารถสอบถามเส้นทางกันเข้ามาได้ สำหรับวันนี้แอด ขอตัว อาทิตย์สองอาทิตย์เลย ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ
ถ่ายติดเปล่าอ่ะแม่แมว
ติดค่ะ
ติดหนู
ติดหนูไหมเอ่ย